ตอนที่สอง ของการธุดงค์ เป็นใน ช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดิมไม่ได้คิดจะพูดเป็นตอน แต่ว่าณเวลานี้ พูดตอนที่หนึ่งไปแล้ว ใช้เวลาไปประมาณ เก้า นาทีเศษ จึงจำเป็นต้องมีตอนที่สอง และใช้เวลาประมาณสัก ตอนละ สิบ นาที คือควรจะน้อยกว่า สิบ นาที ตอนที่สองเนี่ยต้องบอกว่าเราเริ่มเดิน ออกจากจุด ที่เราพักกันเมื่อคืนนี้ในวันที่ ยี่สิบ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนั้นเราเดิน ลุยน้ำ ข้ามโขดหิน ลงห้วย ลัดเลาะไปตามน้ำ ตามแอ่ง แล้วก็บางครั้งต้องมุด ลงไป ใต้ถ้ำในถ้ำนะซึ่งมันแคบมาก ต้องคุกเข่าไป ก็เรียกว่า เลาะไปทางนู้นออกไปทางนี้ล้มมั่ง ก็ได้ น้ำ คือพูดกันง่ายๆว่าเปียก เปียกกันละไม่ต้องพูดถึง แต่อย่างไรก็ตามเราก็ เราก็ถือว่าตื่นเต้น แล้วเราก็ไม่รู้จุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหน เราก็นึกว่าเมื่อไรจะถึงน้อเมื่อไรจะถึงน้อ ไฟส่อง นำทางได้ดี รองเท้าสานที่รัดข้อนั้น ช่วยพยุงทำให้เรารู้สึกว่าอืมไม่มีไม้เท้านะเพราะไม้เท้าเอาขึ้นมาไม่ได้ เพราะลำพังของก็เยอะแล้ว ทีนี้เราเดินเดินไปเนี่ย เรามีความรู้สึกเลยว่า ผู้นำ ตามผู้นำไม่ได้พระอาจารย์ก็รอเป็นระยะระยะ ของที่มาเนี่ย ก็มีคนช่วยบ้าง แต่อย่างไรเราก็ต้องช่วยตัวเอง ของบางอย่างก็เอาใส่เรือแล้วก็เราก็ต้องรอ แล้วเอาขึ้นจากเรือมาก็เดิน จนถึงโขดสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโขดศิโรราบ เพราะเราต้องขึ้นโขดหินเนี่ย มันลื่น แล้วตะกุย ทรายตะกุยดินขึ้นมาเนี่ย พระอาจารย์มา ยืนรอช่วย รับของ ซึ่งของมันหนัก ทั้งย่ามทะเล ทั้งกระเป๋า เรียกกันได้ว่า งานนี้จัดหนัก และรู้สึกว่าไม่น่าเลย แต่พอดีข้างๆเขาเดินกันมาผ่านอ่าไม่จำเป็นต้อง ผ่านโขดศิโรราบแต่ว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะทำให้ได้รสชาติของการเดินป่าเดินธุดงค์ ก็มาเจอ สถานที่จุดสุดท้าย โอ้โห สวรรค์เลย ปลาน้อยใหญ่เต็มไปหมด เขาเรียกว่าเป็นวังมัจฉาโดยแท้ ปลาน้อยปลาใหญ่นี่มาเล่นตอด เอาของวางไว้แล้วก็เตรียมที่จะ กางเต็นท์ เรามองเหมาะๆแล้ว กางเลย สี่เต็นท์พระรูปใหม่ อยู่ใกล้กัน แล้วก็หาโอกาส กาแฟร้อนๆสักแก้วหนึ่ง ใช้เวลากางเต็นท์กันอยู่พอสมควรแล้วก็จัดข้าวจัดของจนเรียบร้อยแล้วคิดว่า อืม เออ มาถึงแล้วเนาะ จะสวดมนต์ภาวนาเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เนี่ยจัดการให้เรียบร้อยกันก็มืดค่ำ ตอนนี้เราเข้าใจคำว่ามืดค่ำกับกลางวันนี้เสมอภาค คือ ไม่มีกลางวัน มีแต่ความมืด ต้องใช้เทียนใช้ไฟฉาย เหนื่อยกันมาแล้วก็พัก สรุปว่า ค่ำคืนได้ผ่านไป สำหรับวันแรก เช้าวันรุ่งขึ้น พระอาจารย์ก็มาตามเวลา ประมาณ เจ็ดนาฬิกากว่าๆเกือบแปดโมง พระอาจารย์ก็ให้พระใหม่ รับฟังการอบรม ซึ่งพระอาจารย์ก็ โปรด สอนพวกเราให้ว่าการอยู่รวมกันนั้น ไม่ปลีกวิเวก ไม่น่าจะเหมาะ สำหรับการมาธุดงค์ การมาธุดงค์ไม่ใช่มาทุหลง แต่ควรมาหาธรรมะ หาความสงัด ศึกษาธรรม ภาวนา ไม่ใช่มาจับกลุ่ม พูดคุย และควรเรียนรู้ที่จะแยก เราจึงมีการย้าย เมื่อมีการย้ายเกิดขึ้นก็แปลว่า วันนี้พระอาจารย์ให้ย้ายแล้วก็ จัดเตรียมข้าวของแล้วก็พักก่อน ยังไม่ไปไหนทั้งสิ้น เราพัก เราทำกรดทำเต็นท์กันจนกระทั่งได้เหมาะสม ก็ สมาธิ เจริญภาวนา แล้วก็เดินจงกรม จนได้เวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งวัน นี่คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง โดยใช้ระยะเวลา อยู่ที่ตรงนี้จุดเดิม ถ้านับวันที่ ยี่สิบ เดินทางเข้ามาก็วันนี้เป็นวันที่สาม พอ ยี่สิบเอ็ด มาถึง ยี่สิบสอง ปรับ สถานที่ปลีกวิเวกกัน ด้านซ้ายมือเรามีโยมเอ เราอยู่ตรงชะง่อน และตรงเงื้อมผาก็จะมีพระตุงหรือว่าพระอำนวยโชค แล้วก็พระตุ๋ย ก็อยู่ตรงใกล้ๆกับ พระต้อง เป็นอันว่าราตรีของคืนวันที่ ยี่สิบสอง ก็ผ่านพ้นไป โดยการนั่งสมาธิภาวนา และเดินจงกรมบ้างตามความเหมาะสม เรามีการทำวัดนะ แต่เราทำวัดใน เต็นท์ของเราใน กรดของเรา ซึ่ง ก็จะมี พระอีกชุดหนึ่งที่เขามาจัดทำ ทำวัด เรายังไม่ได้ไปร่วมในวันแรก ติดตามตอนที่สาม